วันนี้เราอยู่ในรายการตบชะนีมันนั่นเองเราจะตบชะนีกันนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง
ก็เดี๋ยวเฟลินจะทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวว่าเขามีธุระติดหน่อยกับท่าน กับเพื่อนเราอะเผื่อว่าจริงๆไม่ใช่เพื่อนหรอกเขาเป็นคนในโลกกาชาไลท์น่ะ เดี๋ยวเขามีธุระนิดหน่อย เดี๋ยวจะ มา กันนะเขาคงไม่ว่างมาตบก็เลยต้องมาตบแทนนะจ๊ะ โอเคงั้นจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลย <laughs> นี่เธอกล้าตบฉันอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ แล้วมันจะทำไมล่ะ ฉันก็ไม่ได้หนักหัวใครนี่ อย่างเธอเนี่ยมันสมควรแล้วรู้ไหมอย่างเธอยังช่วยอย่างเธอเนี่ยมันก็ควรโดนตบ แล้วก็ควรจะตายไปด้วย เธอรู้ไหม ยังไงยังไงทุกคนก็คิดว่าเธอเนี่ยมันชั่วอยู่แล้วรู้หรือเปล่าแล้วเธอก็ไม่สวยด้วยก็มันหน้าตาน่าเกลียดรู้หรือเปล่าฮะถึงเธอจะอยู่ในเกมไหนเธอก็หน้าตาน่าเกลียดแหละน่ะยอมรับซะเถอะ นี่เธอน่ะ เป็นกะหรี่แล้วทำไมก็มาตบฉันเนี่ยนะ เฮ้ยเดี๋ยวมันก็เป็นได้แค่กะหรี่แหละ แล้วมาตบผู้สวยๆอย่างฉันเธอรู้เปล่าว่าเธอจะเสียโฉมขนาดไหน หน้าฉันอะมันสวยมากๆแล้วเธอมาตบฉันฉันจะเสียโฉมรู้หรือเปล่าขอโทษฉันเดี๋ยวนี้กราบฉันเดี๋ยวนี้นะรู้ไหม ฉันน่ะเป็นผู้หญิงที่สวย แล้วก็ฉันจะให้แฟนของฉัน มาตบเธอ เฮ้ย ฮะ เธอแน่ใจเหรอว่าแฟนน่ะเขาจะรักเธอจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเอาไหมฉันอาจจะให้เธอได้เห็นว่าแฟนที่รักของเธอน่ะ เขากำลังทำอะไรอยู่ นี่แก ทำอะไรอยู่น่ะ น่าคิดได้ตัวของฉันนะ ผัวเหรอแฟนเหรอ เราไปเป็นอะไรกันตอนไหนน่ะ ฉันอยากจะบอกอะไรแกให้นะ ฉันน่ะไม่ใช่แฟนเธอ แต่คนข้างหลังเนี่ยเขาเป็นแฟนฉัน บอกไว้ด้วย ฉันน่ะไม่ได้เป็นผัวอะไรกับเธอแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรกับเธอเลย ฉันไม่รู้จักเธอเลยซ้ำ แล้วอยู่มาบอกว่าฉันเป็นแฟนเธอเนี่ยนะ มันน่าสมเพชนะรู้ไหม ไปไกลได้แล้วมันน่าสมเพช ขอร้องแล้วนะ ฉันน่ะมีจิ้นแล้วมีคู่แล้วมีแฟนแล้ว ด้านหลังฉันน่ะ
ได้ยินแล้วสินะ ถ้างั้นน่ะ ฉันจะทำอะไรกับแกดีนะ ถ้างั้นก็ให้เด็กๆของฉันจัดการเลยนะ และฉันน่ะก็อยากแนะนำเด็กๆของฉันอยู่พอดีเลย เอาเป็นงี้ละกัน งั้นคนที่ฉันจะให้แกจัดการนั่นก็คือเนจิโกะ ฉันจะเรียกเนจิโกะมาจัดการแก เนจิโกะมานี่หน่อยสิ นี่ ได้ยินว่าเธออ่ะไม่ได้กินข้าวใช่ไหมล่ะ ตั้งสัปดาห์หนึ่งแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้น ฉันจะให้ของรางวัลที่เธอได้ทำงานพิเศษ นั่นก็คือ มื้อเช้าแสนอร่อยที่เธอเนี่ย ชอบมากๆยังไงล่ะ ฉันรู้นี่นะว่าเธอเนี่ย ชอบอาหารนี้มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย เนื้อแบบนี้เธอก็จะชอบสินะ ฉันเนี่ยให้เธอกินได้เต็มที่เลยนะ โอ้ ท่านเฟลินรู้ได้ไงคะเนี่ยว่าฉันไม่ได้กินมาแล้ว แถมยังรู้อีกว่านี่คืออาหารที่ฉันเนี่ย ชอบมากๆ แม้ สมกับและสมแล้วนะคะ ที่เป็นท่านเทพ ท่านเทพงั้นเหรอ เอาจริงดิ ผู้หญิงที่ชื่อว่าเฟลินนี่ก็คือเทพอย่างนั้นเหรอ <laughs> ฉันน่ะก็หิวมากๆแล้ว เพราะฉะนั้น จ้า ฉันจะหลบทางให้ เอาละนะ กินได้เลย เอาล่ะ ถ้างั้นก็ จะทานละแบบ จะทานแล้วนะคะ จริงๆฉันก็ตกใจนิดหน่อย แต่ว่ามันก็สะใจอยู่นะ ที่ยายสวยเนี่ย ที่หลอกตัวเองว่าเป็นแฟนกับฉัน ได้โดนผู้หญิงที่ชื่อว่าเนจิโกะกิน เธอจะเป็นหน้าป่าหมาป่าที่ดูน่ากลัว แต่ว่า เธอเนี่ย เป็นคนที่ดูน่ารักและก็เธอกินกำลังกินศพอยู่มันสะใจจริงๆเลยล่ะ ขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ดีมากเลยจิโกะ คราวนี้เธอก็ เอาไปเก็บได้แล้วล่ะ หรือว่าเธอจะกินอีกก็ได้นะ มันอร่อยใช่ไหมล่ะ เธอน่าจะไปเอาไปแบ่งคนอื่นนะ หรือไม่อาหารเช้านี้เธอก็เอาเป็นยายนี่เลยล่ะ อ๋อ ได้เลยค่ะ อาหารเช้านี้จะต้องอร่อยมากๆแน่ๆ ขอบคุณมากนะคะ สนใจไหมที่จะมากินอาหารเช้ากับเรานะคะ อร่อยมากๆแน่ๆนะคะ มากินด้วยกันเถอะค่ะ ได้จริงเหรอ แต่พวกเราไม่มีเงินนะ แล้วก็ เอิม จริงๆก็มีเงินแหละ แต่มันแพงขนาดไหนล่ะ เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่เป็นห่วงแล้วค่ะ เพราะว่า เราเนี่ยให้บริการฟรี และก็รับประกันเรื่องอาหารเลยค่ะ เนจิโกะเป็นคนทำ มันต้องอร่อยมากแน่ๆ จะกินไหมคะ ฮ่าฮ่า ก็ดีนะ จะได้ เราก็ไม่ได้กินข้าวข้างนอกมาแล้วนี่ จะไปกินข้าวข้างนอกหน่อยก็ดีนะ อีกอย่าง เนี่ยแถมฟรีด้วย ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่เนาะ คิริโตะ นั่นสินะ ถ้างั้นก็กินแล้วกัน งั้นเหรอคะ ถ้างั้นก็ โอ้โห นั่นอะไรนั่นน่ะข้างหลังเธอน่ะ ไม่ต้องตกใจไปค่ะ เพราะนี่คือประตูวาร์ป เพราะว่าพวกคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะวาร์ปไปเองได้ พวกเราก็เลย ให้ที่วาร์ปเลยค่ะ สร้างที่วาร์ปมาเพื่อ พิเศษที่จะให้คนเนี่ย ได้เข้าไปในนี้ หลังจากนั้นที่ห้องกินอาหาร อ้าวยำยำยำโอ้โห อาหารมื้อนี้อร่อยหรือเปล่าคะ อร่อยมากเลยล่ะ ไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย แม้ก็อยู่แล้วนี่ ยังไงยังไงอาหารที่เนจิโกะกินเนี่ย เอ้ย เนจิโกะ ทำเนี่ย มันก็ต้องอร่อยอยู่แล้ว โอ้ย ฮะใช่ไหมล่ะ ยังไงไง อาหารของเนจิโกะที่เนจิโกะทำเนี่ย